มื้อนี้เฮาสองคนสิมาอัปเดตข่าวสารของแม่แพรวพราวแสงทองกับพ่อบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ที่เป็นประเด็นในเรื่องการแบ่งสมบัติ เพราะว่าพ่อบิ๊กก็ได้ไลฟ์สดในการพูดถึงสมบัติอยู่ว่า อ่ะ คุณบอกว่าคุณไม่มีเงินแล้วไอ้ในรายการที่แม่แพรว
มันมีแต่ทรัพย์สิน
แมนมีแต่ทรัพย์สิน คุณก็ไปขายมาสิพ่อบิ๊กก็ได้ไลฟ์สดเนาะเหมือนว่าโต้กันไปกันมาเรื่องสมบัติยังไม่หยุดยังไม่จบ
ค่ะ
บอกว่าให้ไปขายมาสิ คุณซื้อนู่นซื้อนี่มันเป็นของ อ่ะ ขายมาสิ แล้วทีนี้ล่าสุดแม่แพรวได้ตอบกับสื่อในเรื่องของสมบัติอีกครั้งหนึ่งว่าจะแบ่งกันยังไง
ใช่
สมบัติ100 ล้านที่หามานำกัน ตอนที่หามาด้วยกัน หรือว่าแม่แพรวมีอยู่แล้วก่อนหน้านั้นหรือว่าอะไรยังไง แล้วแม่แพรวก็ได้ตอบกับสื่อขออนุญาตเพจท็อปดาราอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าวันนี้แม่แพรวได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องสิทธิของแม่แพรวเนาะการฟ้องร้องการหยังนั่นแหละค่ะเรื่องอีกงอีกี้ที่
ค่ะ มีประเด็นกันอยู่
มีประเด็นกันอยู่แล้วก็ฮู้ตัวว่าอีกี้เป็นไผแล้วออกมาแถลงการออกมาไลฟ์สดแต่ว่าคลิปนี้เฮาสิมาเว้าถึงเรื่องสมบัติ การแบ่งสมบัติจะเป็นมายังไงบ้าง จะหามาตอนที่อยู่ด้วยกันหามาเอาเงินเข้ากระเป๋าคนเดียวหรือว่า เขาแบ่งกันอยู่บ่หรือจั่งใด
กับเรื่องที่ว่าออกรถให้ลูกนะเอาเงินใครไปซื้อนู่นนั่นนี่
นั่นแหละนั่นแหละ เดี๋ยวเรามาเปิดคลิปคลิปนี้ดีกว่านะคะ
ค่ะ
มาฟังจากปากแม่แพรวชัดๆเลยจ้า
ทรัพย์สิน
ทรัพย์สิน
<laughs> มัน ทรัพย์สินต่างๆ มันก็เป็นชื่อของใครของเราอยู่แล้วเราไม่ได้เก็บเงินด้วยกันตั้งแต่แรกธุรกิจบริษัทห้างหุ้นส่วนมันก็แยกกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ให้มันเป็นไปตามเอกสารทางกฎหมายแล้วกันค่ะ
ค่ะ
เรื่องนี้ได้คุยกับเขาไหมคะเพราะเขาก็ยังพูดอยู่ว่าแบบเออไลฟ์แล้วก็แบ่งสมบัติแบ่งสมบัติ
อืม
เขาบอกว่าเข้าใจว่ามันแปลงเป็นสมบัติหมดแล้วมันไม่ได้เป็นเงินสดก็ขายแล้วก็มาแบ่งกันอะไร
ขาย
มันก็ชัดเจนว่ามันเป็นชื่อของใครตั้งแต่แรกแล้วก็การบริหารงาน
อย่างเงี้ย
เรื่องของธุรกิจก็ของใครของเราอยู่แล้วแต่เรื่องของไลฟ์นาริตะไลฟ์อย่างเงี้ยมันก็เป็นส่วนของบริหารวงแล้วก็ให้ลูก ถ้า ไม่สบายใจแพรวยินยอมที่จะเซ็น เขาเรียกว่าอะไร
พินัยกรรม
พินัยกรรมให้ลูกทั้งสองคนได้เลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับศาลค่ะให้มันเป็นเรื่องของศาลเดี๋ยวเขาตัดสินเอง
อืม
แต่ว่ายังไม่ได้มีการคุยกันมาตกลงกัน
ไม่มีการยังไม่มีการเรียกไกล่เกลี่ย
เออ
ยังค่ะยังค่ะยังตรงนั้นก็เป็นกระบวนการของทางของศาล
แล้วนะวันนี้เป็นก็คือเหมือนชีวิตลงตัวขึ้นไหมหรือว่าสบายใจมากขึ้น
ตอนนี้ ก็ไม่มีอะไรต้องกังวลค่ะ อยู่กับลูกไปทำงานไปเราก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรงานก็ปกติก็รับงานปกติอย่างเงี้ยค่ะก็เตรียมเปิดวงเตรียม คอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลแล้วก็เตรียมซ้อมเหมือนเรามีกิจกรรมที่เราทำ
อืม
แสงทอง on tour สัญจรเราก็ทำไปเพื่อความเป็นอยู่ของทีมงานอย่างเงี้ยค่ะครอบครัว
อืมค่ะ
แล้วก็ ก็ happy ค่ะอยู่กับลูกๆอะไรอย่างเงี้ยครอบครัว ป้าลุงอย่างเงี้ยก็ดูแลลูกให้แบบเราก็สบายใจอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าอนาคตมีคนอยากดูแลเราเราพร้อมเปิดใจ
ยังค่ะยังดูแลตัวเองได้ค่ะ <laughs> ดูแลตัวเองได้ไม่เป็นไรก็ให้มันเป็นเรื่องของเวลาตอนนี้เรา happy กับการที่เราอยู่ตรงนี้อยู่กับลูกอยู่กับงานอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
หรือว่าเราเข็ดกับครั้งเก่าค่ะแม่
มันเป็นวัฏจักรมากกว่านะคะถามว่าเข็ด หรือไม่เข็ดมันเฉยชามากกว่าตอนนี้มันรู้สึกว่ามัน รู้สึกเฉยกับความรู้สึกนั้นไปแล้วใช่ค่ะ
อืม อืม
คือถ้ากับความรักความ
มันไม่รู้สึกว่าบางคนถามว่าบางคนถ้าเขามาคุยมาอะไรอย่างเงี้ยเปิดใจหรือยังเงี้ยก็บอกตรงๆว่าไม่ได้เปิดค่ะคุยเป็นเพื่อนได้เป็นพี่เป็นน้องกันได้
แสดงว่าก็มีคนเข้ามาแบบเอ้ยมาทักทาย
มาทักทายอย่างเงี้ยอยากเลี้ยงข้าวได้นะ
เราพอแบบนี้เรากลัว
<laughs> เดี๋ยวพาทีมงานไปถล่ม
เออพอเราเพราะว่าเราที่เราต้องการความรักเรากลัวโดนทัวร์ลงอีกหรือเปล่าตรงนั้น
ก็มีบ้าง
ถามว่าตอนนี้คือ ทำอะไรมันก็ทัวร์หมดแหละ
เออ
อืมถูก
เราจะขยับนิดขยับหน่อยมันก็มีข่าวไปหมดแหละค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือถ้าเรามีใจเรายังไม่ต้องการอย่างนั้นค่ะ
อืมอืมอืม
เราเอาใจเราดีกว่าว่าใจเราต้องการแบบไหนเรามีความสุขแบบไหนมากกว่าค่ะซึ่งแพรเป็นคนที่รักตัวเองรักครอบครัวรักองค์กร
อืม
จุดไหนที่เราอยู่แล้วเราสบายใจเรามีความสุขเราก็จะนำพาตัวเองไปอยู่ในจุดนั้น
อืม
ค่ะ
ณปัจจุบันเหมือนเราเจอปัญหามากมายอะไรเงี้ยเราก็ต้องมีสติว่า โอเคสิ่งที่มันเกิดขึ้นเราไม่สามารถที่จะไป control ได้หรือว่าไปแก้ไขในอดีตที่มันเกิดแล้วแต่ณปัจจุบันเราทำอะไรอยู่หน้าที่ของเราคืออะไรและเราจะดำเนินชีวิตไปยังไงให้เรามีความสุข
อืม อืม
แค่นั้น
ค่ะ
จาก
อ่า
ที่ผ่านมาลงตอนนี้
นี่แหละค่ะพี่น้องแม่แพรวก็ได้พูดแล้วถึงประเด็นสมบัติใน
สมบัติ
การ พูดมาหลายๆครั้งเลยที่พ่อบิ๊กทำการฟ้องเนาะว่าอันดับแรกก็คือสิทธิรับรองบุตรเนาะ
ค่ะ
รับรองบุตรเพราะว่าตอนที่น้องนาริตะ ออกมาก็คือเป็นก็มีชื่อพ่อในนั้นแต่ไม่ได้เขียนรับรองบุตรถูกต้องตามกฎหมายเพราะว่าสองคนไม่ได้จดทะเบียนอันที่สองคือสิทธิการถ่ายคอนเทนต์ลูก
ค่ะ
บุคคลไหนที่ได้ถ่ายได้บ้างหรือว่าถ่ายได้ไม่ได้ก็ต้องขึ้นอยู่กับความอนุญาตของพ่อแม่อันที่สามก็คือเรื่องแบ่งสมบัติตอนแรกก็เพิ่นก็เว้าไว้เด้เพิ่นจะบ่แบ่งบ่หยังเพิ่นจะยกให้ลูกเบิดทั้งบ้านทั้ง
พ่อแม่ ค่ะ
สมบัติที่หามานำกันตอนอยู่นำกัน 4-5 ปีเพิ่นจะแบ่งให้ลูกบาดนี้ที่นี่มันมี ฝ่ายญาติฝ่ายของแม่แพรวออกมาพูดทวงบุญคุณนู่นนี่นั่น
ทวงนั่นทวงนี่ผู้ใหญ่พี่แรกก็เลยเปลี่ยนคำ
แม่น แม่น
อ่า
ก็เลยศูนย์ก็เลยเดือดขึ้นมาทั้ง
กลายเป็นว่า
กลายเป็นว่ามาฟ้องร้องทางอดีตภรรยาก็คือแพรวพราวแสงทองโดนฟ้องเรื่องสมบัติด้วยแล้วทีนี้แม่แพรวก็ตอบว่าถ้าไม่สบายใจ จะเซ็นเขาเรียกว่าอะไรนะเซ็นพินัยกรรม
พินัยกรรมทุกอย่างให้ลูกเลย
ให้เป็นชื่อลูกถ้าลูกโตมาหรือว่าพ่อแม่มีอันเป็นไปมีอันเป็นไปมีอะไรไปสิ่งที่มีอยู่ทุกอย่างนี้มอบให้ทั้งน้องนาริตะน้องโตเกียวไปเลยแต่ถ้าว่ามันเป็นตามกระบวนศาลก็
ค่ะ เป็นอะไรไปค่ะ
ยอมรับการตัดสินใจของคำฟ้องศาล
ของศาลเพราะว่าชื่อสินทรัพย์ทุกอย่างเนี่ยเป็นชื่อของใครของมัน
ของแม่แพรวใช่ชื่อ
แยก
ส่วนมากน่ะแม่แพรวก็จะไปซื้อที่ซื้อบ้านซื้ออะไรก็แยกอยู่แล้วบริษัทก็ตั้งแยกอยู่แล้วของผู้ใหญ่บ้านก็ไปซื้อที่ของเพิ่นแล้วก็ตั้งโกดังไปของเพิ่นอยู่แล้วก็คือมันแยกกันอยู่แล้วแต่ว่าในส่วนที่หามาด้วยกันในช่วงไลฟ์สดสตรีมมิ่งหรือช่วงที่คบกันหามาด้วยกัน
แยก ค่ะ
อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเงินส่วนไหนมันไปไหนบ้างในไหนบ้างแต่แม่แพรวก็ได้พูดว่าก็เอามาบริหารวงเอามาเลี้ยงลูกเอาไปนู่นนู่นนี่นั่น
ค่ะ
แต่ทีนี้ทางพ่อบิ๊กก็ได้พูดไงว่าอ้าวแม่แล้วเจ้าเอาไปซื้อของนู่นนี่นั่นเจ้าซื้อนั่นนี่นี่
อืม นู่นนั่นนี่แบบเออเอาของที่จะซื้อมาไปขายที่ล่ะ
รวม แมนรวมถึงรถล่าสุดแต่รวมถึงรถที่ซื้อเป็นของขวัญวันเกิดลูก
อ่ารวมถึงรถ ค่ะ
นั่นแหละก็ดีใจนำเนาะทางผู้ใหญ่ฟินแลนด์ก็ว่าดีใจนำที่ซื้อรถเป็นของขวัญให้ลูกก็ได้พาลูกไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่เพื่อความสะดวกสบายแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
นั่นแหละค่ะพี่น้องเฮาก็เลยมาอัปเดตข่าวสารให้ฟังนี่แหละว่ามันเป็นมาจั่งใด แต่ว่าเฮาก็รอฟังศาลตัดสินเพิ่นขึ้น ประมาณวันที่10กรกฎาคมเฮาจำถ้าจำบ่ผิดนะแต่ว่าเฮาก็อ่านมาตลอดว่าเนี่ยมื้อศาลนัดขึ้นไปน่ะ
ค่ะ
ก็คือวันที่10 2คนก็ต้องไปเจอกันที่ศาล ศาลตัดสินว่ายังไงยังไงก็ต้องตามคำสั่งศาลว่าจะเป็นยังไงจะให้แบ่ง
ศาลยุติธรรมอยู่แล้ว
ใช่ใช่หรือว่าจะให้ไกล่เกลี่ยกันอยู่ในศาลอยู่บนศาล
ค่ะ
อันนี้เราก็ต้องรอฟังคำสั่งศาลเพิ่นออกมาสิว่าจั่งใดแต่ว่าเรื่อง3ข้อที่ยื่นไปนี่แม่แพรวก็บ่ได้
ไม่ขาด
มันขาดแม่แพรวก็ไม่ได้ขาดอะไรก็ทำตามยอมทำตามสิ่งที่พ่อบิ๊กขอมานั่นแหละแล้วถ้าอยากให้สบายใจก็จะเซ็นพินัยกรรมทำให้ลูกหมดเลยทุกอย่างก็จะคือมอบหมายให้ลูกหมดเลยสิ่งที่มีอยู่ ตอนนี้สมบัติที่มีอยู่ตอนนี้ ก่อนหน้านั้นอีกสมบัติเพิ่นจังซี่นะ
ก็ให้ลูกนั่นแหละสุดท้ายมันก็ต้องเป็นของลูก
แม่น สุดท้ายก็เป็นของลูกแต่ว่าที่นี่ความบ่สบายใจเนาะมันได้แยกทางกันแล้ว
ใช่ อ่า ใช่
เข้าใจเด้คันแม่นว่าเราแยกทางกับผัวเราก็ต้องย้านว่าอ้าวผู้นี้ไปมีผัวใหม่แล้วก็เอาเงินไปให้ทางผัวใหม่ผู้นี้ไปมีเมียใหม่ลูกใหม่ผู้ใหญ่ฟินแลนด์เราบ่ได้เฮ็ดหมันเด้
ค่ะ
สิเอาสมบัตินี่ไปให้ผู้ลูกใหม่เมียใหม่จังซี่แหมแต่พี่แพรวพราวเนี่ยเราเฮ็ดหมันแล้วเราบ่มีสิทธิ์มีลูกได้
อ่า
แต่ผู้ใหญ่ฟินแลนด์มีสิทธิ์มีลูกได้จังซี่แหมเพื่อความสบายใจบัดนี้ เพิ่นก็สิเซ็น สมบัติให้ลูกเพิ่นเซ็นพินัยกรรมให้ลูกเพิ่นในความสะอาความเป็นแม่ความสบายใจ
นั่นแหละ สบายใจของแม่ด้วยของพ่อด้วยไม่ต้องคิดว่าแม่จะเอาตังค์ไปให้ใครสุดท้ายสมบัติทุกอย่างเป็นของลูก
ของแม่ด้วยแม่น ใช่ ก็ต้องของลูกนั่นแหละค่ะพี่น้อง
อ่า
พี่แพรวก็เลยมาตอบสื่อแล้วก็ขออนุญาตสื่อเนาะท็อปดาราที่เรา
ค่ะ
ได้ออกมาเปิดคลิปเนาะคลิป
บางช่วงบางตอน
บางช่วงบางตอนนะคะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็มาอัปเดตข่าวสารของแม่แพรวกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ให้พ่อแม่พี่น้องฟังแล้วก็บ่ต้องคอมเมนต์แรงก็ได้ค่ะก็บ่ต้องเอาไปเป็นดราม่าก็ได้อันนี้เฮามาชี้แจงถึงเรื่องสมบัติแล้วก็เฮาก็บ่ได้เข้าข้างผู้ใดทั้งสิ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็ เป็นกลาง
พูดตามเนื้อข่าวเนื้อผ้ามายังไงแล้วก็
พูดตามเนื้อข่าวนะคะ ใช่แล้วก็ส่งกำลังใจให้ทั้งสองคนอยู่แล้วเราเอ็นดูน้องนาริตะน้องโตเกียวแล้วก็พี่แพรวก็เหมือนเป็นพี่สาวของเราที่เรารู้จักมานานผู้ใหญ่ฟินแลนด์ก็เหมือนว่าแต่ก่อนเราก็ติดตามเป็น
ไปแบบนั้น ค่ะ ค่ะ
FC เด้ติดตามแต่เราตามหมอกฮุงบอกเป็นกินหิมะอยู่พุ่น
เออตั้งแต่อยู่พุ่นแม่นบ่ ค่ะ
โอ้ยคือบ่หนาว ว่าพาดพ่อใหญ่นี่โอ้ยบักอันนี้มันคือบ่หนาววะมันคือบอกเป็นแม่
ตอนน้อยๆเนาะ
แม่ตั้งแต่น้อยๆอายุ15ปี16ปีเอื่อยเบิ่งเอ้าเอื้อยก็ตกใจอยู่เอ้าคือมารู้จักกับเอื้อยแพรวได้เอาไปเอามากะเปิดโตว่าคบกันแต่หุ่นเฮาก็เซอร์ไพรส์
นั่นแหละ อ่ะ
เฮาก็บ่แม่นว่าเป็นติ่งใครติ่งใครเราสนับสนุนให้กำลังใจทั้งสองคนนะคะเข้าใจด้วยนะคะ FC บางคนที่ไม่เข้าใจเรา
ค่ะ
นี่ละค่ะพี่น้องเฮาก็มาอัปเดตข่าวสารไปเพียงแค่นี้นะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ